เปิดคำพูดที่ถูกทักไว้ของเบลล่า ราณีก่อนถูกขุดเรื่องในอดีต เป็นอีกหนึ่งนางเอกซุปตาร์ที่อยู่ดีๆก็มีดราม่าวิ่งเข้าใส่อย่างจังสำหรับเบลล่า ราณีแคมเปนกับประเด็นที่หลายคนโยงข่าวเมาส์ของนางเอก4ม.ล่าสุดมีชาวเน็ตขุดคลิปสัมภาษณ์ของเบลล่าเมื่อ 4 ปีที่แล้วที่เธอถูกหมอดูทักแบบแม่นมาเช็คดวงพระเอกหนุ่มหมอวิงบอกว่าดวงของโป๊ปเกิดปัญหาเรื่องแบบนี้ในช่วงสั้นๆ โดยตามดวงมีผู้หญิงพยายามข่มดวงทำให้กระทบกับชีวิต แต่จะเป็นเรื่องกวนใจช่วงสั้นๆ และถือเป็นโอกาสของโป๊ปได้ซ้ำ โดยสติปัญญาในการแก้ปัญหาได้ดีเยี่ยม อาจจะเป็นภาวะอารมณ์ดีฉลาดที่จะตอบ เมื่อเป็นคนสาธารณะก็ต้องเสียสละให้คนรู้เรื่องส่วนตัวเยอะหน่อย แต่เรื่องแบบนี้เดี๋ยวก็จบ เมื่อให้หมอวังผ่าดวงแม่หญิงการะเกดเบลล่า ราณีบ้าง หมอวังบอกว่าตามดวงตอนนี้เบลล่ายังไม่คิดเรื่องอื่น คิดแต่เรื่องงาน แต่เบลล่าเตรียมตัวไว้เลย เพราะจะมีคนออกมาพูดถึงทั้งด้านลบและด้านบวกมากเช่นกัน และให้ระวังจะมีคนออกมาพูดยุแยง ทั้งเรื่องในอดีตและเรื่องความรักเอ่ย ส่วนเรื่องกิจการจะมีผู้ชายคนหนึ่งอยู่เบื้องหลัง ช่วยสนับสนุนข้างหลังไปได้ดี ต้องสนับสนุนซึ่งกันและกัน นักข่าวเมื่อมีหมอดูทักว่าพี่โป๊ปเจอข่าวฉาวแล้วเบลล่าจะเจอหนักกว่าพี่โป๊ปอีก เบลล่าตอบว่าจริงหรอคะ เบลล่าว่าจะเป็นเรื่องของเบลตอนม.ปลายเนี่ยแหละค่ะ เราไม่ควรกังวลอะไรไปเองก่อนหรอกเนอะ เบลก็ว่าเบลไม่มีอะไรนะ อันนั้นคงเป็นอะไรที่เราควบคุมไม่ได้ เบลยังต้องทำงานต่อไปใช้ชีวิตต่อไป เรื่องหมอดูเบลเชื่อที่การกระทำมากกว่า มันเป็นอะไรที่เราควบคุมได้